ตามติดชีวิตพอสตอนนี้เรามาดูน้องพอสมาฉลอง อะไรลูกโอ้โหมองเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย โอ้โห ฉลองวันสงกรานต์ฮะกับญาติพี่น้อง พี่เฟกไม่ดูน้องเลยฮะ นี่ก็มีสมาชิกมากมาย ฮะ ก็ถ่ายปีใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็สงกรานต์ พี่พันธ์ไม่ได้มาด้วย มีกุ้งกับอะไรนะนม เนื้อย่างเสือเหลือร้องไห้อ๋อโอเคครับ กับแซลมอน อบเกลือ อันนี้ก็เป็นวงของเด็กๆเรานั่งตามอายุนะฮะข้างล่างเป็นเด็กข้างบนก็ผู้ใหญ่50 60ขึ้น อันนี้30ลงมาฮะ นี่20จะยืนอยู่แถวนี้นี่ <laughs> น้องต้นน้องติ๊กนะครับอันนี้ ครับ ถ่ายไว้ลงเลยลงคลิปเลย คนติดตามอยู่37คนอยู่เลย <laughs> โอเค คลิปนี้จะไม่นานนะครับเพราะว่าคนถ่ายก็หิวอีกแล้วฮะพอส bye bye หน่อยพอส bye bye หน่อย ก็มาฉลองวันสงกรานต์นะฮะ กินอิ่มแล้วก็จะมาเปียกกัน กุ้งเดี๋ยวนะ
เนี่ยจะแบ่งไปทางนู้นน่ะยังไง
เอาไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวนะเฟกมา โอเค อันนี้ก็ แบ่งกุ้งขายดีฮะกุ้งหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
กุ้งหมดแล้ว กุ้งหมดแล้วฮะมีแต่เนื้อตอนนี้ ย่างอร่อย โอเคฮะจบคลิป เพียงเท่านี้คนถ่ายไม่ขยับไปไหนฮะถ่ายแต่ตรงจุดนี้จุดเดียว โอเคครับสวัสดีครับ